สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โรมสะเทือนใจ มธ.คลุมลาน 6 ตุลา ติดป้ายเขตก่อสร้าง ชี้ไม่ต่างรัฐ ขนต้นไม้ปิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นายรังสิมันต์ โรม สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เผยแพร่ข้อความผ่านเฟซบุ๊กฝากถึงผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในฐานะศิษย์เก่า โดยระบุว่าการปิดกั้นกิจกรรมรำลึก 6 ตุลา ไม่ดีต่อทั้งมหาวิทยาลัยและสังคมไทย พร้อมกับเปิดเผยภาพถ่ายจากนายชนินทร์ วงศรี สมาชิกแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โดยเป็นภาพพื้นที่ลานประวัติศาสตร์ ธรรมศาสตร์ และการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ที่มีการนำสแลนสีเขียวคลุม พร้อมกับป้ายไวนิลว่าเขตก่อสร้างห้ามเข้านายรังสิมันต์ โรมระบุว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะเป็นวาระครบรอบ 45 ปี เหตุการณ์ 6 ตุลา 19 การสังหารหมู่ครั้งใหญ่ในรั้วมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่เกิดจากการที่รัฐไทย เลือกที่จะใช้ความรุนแรงต่อผู้เห็นต่างทางการเมือง แทนกระบวนการประชาธิปไตย เมื่อช่วงปลายเดือนกันยายน ปี 2564 ที่ผ่านมา ผมก็ได้ทราบข่าวซึ่งเป็นประเด็นถกเถียงกันในสาธารณะ ว่าทางผู้บริหารมหาวิทยาลัย จะไม่ให้มีการจัดงานรำลึก 6 ตุลาในพื้นที่ของมหาวิทยาลัย ขอให้ไปจัดแบบออนไลน์ โดยอ้างสถานการณ์โควิด -19 ทว่าทางคณะกรรมการจัดงานก็ได้ยืนยันขอใช้พื้นที่จริง โดยจะปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดไว้สำหรับการจัดกิจกรรมในสถานศึกษา ซึ่งต่อมาทางมหาวิทยาลัยก็แจ้งมาว่า จะส่งเรื่องนี้ไปยังกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และสำนักอนามัยกรุงเทพ เป็นผู้อนุมัติต่อไป แต่แล้วก็ปรากฏภาพที่มีผู้พบเห็นว่าพื้นที่ลานประติมากรรม 6 ตุลา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้ในการรำลึกเป็นประจำทุกปี กลับถูกคลุมสแลนและกั้นไม้ไม่ให้เข้า อ้างว่ากำลังปรับปรุง ทั้งที่เห็นแล้วก็รู้ได้เลยว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นแน่ๆ สิ่งที่ทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำลังทำกับผู้จัดงานรำลึก 6 ตุลานั้น เป็นภาพสะท้อนเดียวกันกับสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำกับประชาชนที่ต่อต้านตัวเอง การอ้างโควิด -19 เพื่อไม่ให้จัดงานในรั้วมหาวิทยาลัย ก็เหมือนกับที่อ้างเรื่องนี้ เพื่อจับกุมดำเนินคดีต่อผู้ชุมนุมที่ขับไล่รัฐบาล การมาปิดปรับปรุงพื้นที่กันอย่างในปัจจุบันทันด่วน ก็ไม่ต่างกับการเอาต้นไม้มาประดับปิดพื้นที่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สุดท้ายแล้วข้ออ้างเหล่านี้มันปิดเจตนาที่แท้จริงไม่ได้ แต่สิ่งที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ควรจะต่างจากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คือควรจะตระหนักได้ว่าเหตุการณ์ 6 ตุลาปี 19 นั้น เป็นปฏิปักษ์ต่อคุณค่าประชาธิปไตย เป็นปฏิปักษ์ต่อเสรีภาพทุกตารางนิ้ว เป็นปฏิปักษ์กับการมีอยู่ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ที่เป็นบ่อน้ำบำบัดความกระหายของราษฎร ผู้บริหารมหาวิทยาลัยควรสนับสนุนการรำลึกเหตุการณ์ในอดีต เพื่อให้เป็นอุทาหรณ์ ควรเป็นผู้ที่เข้าถึง เข้าใจถึงความสำคัญของการรำลึกเหตุการณ์เหล่านี้มากที่สุดด้วยซ้ำ ในฐานะศิษย์เก่าธรรมศาสตร์คนหนึ่งที่รู้สึกสะเทือนใจ ต่อชะตากรรมที่เพื่อนผู้มาก่อนหลายท่านต้องประสบ ขอฝากไปยังผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณาจารย์ผู้เป็นปูชนียบุคคลทั้งหลาย หลายท่านก็เป็นคนเดือนตุลา หรืออยู่ร่วมสมัยกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้ ควรจะเข้าใจดีที่สุดว่าการปิดกั้นการแสดงออกเช่นนี้ ไม่ได้เป็นผลดีต่อทั้งมหาวิทยาลัยของพวกท่าน และต่อทั้งสังคมไทยที่ร้าวลึกในเวลานี้เลย ทบทวนใหม่เถิดครับ นายรังสิมันต์กล่าว ครูใหญ่ชี้ ประยุทธ์เป็นนายกเฉียด 8 ปี แก้น้ำท่วมสู้ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ไทยกรยัน ม็อบไม่มีวันแพ้ ที่ลานกิจกรรมด้านบนอนุสรณ์สถาน 14 ตุลาแยกคอกวัว เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย นัดหมายชุมนุม 3 ตุลามาไล่ประยุทธ์ โดยมีประชาชนทยอยมาร่วมกัน มีการตั้งแผงขายสินค้าที่ระลึกมีสัญลักษณ์ประชาธิปไตย และผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศเมื่อเวลา 20:15 น.นายไทยกรพลสุวรรณ เลขาธิการแนวร่วมอีสานกู้ชาติ กล่าวปราศรัยว่า ตนย้ำมาตลอดว่าการสู้ตั้งแต่ปลายปี 2562 นั้นไม่มีวันแพ้ การต่อสู้ของวัยรุ่นหนุ่มสาวกำลังขึ้นจากขอบฟ้าเป็นแสงแห่งอรุโณทัย ส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายก และผู้สนับสนุนเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ดวงอาทิตย์ยามอัสดง พี่น้องที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์บอกว่าการเคลื่อนไหวไม่สามารถทำอะไรได้ ผมบอกเลยว่ามันเป็นความเท็จ สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่ประจักษ์ต่อสายตาของเรา คือเมื่อเราขับไล่ เมื่อเราชุมนุม ประยุทธ์แพ้ทุกวัน นายไทยกรกล่าว ทั้งยังกล่าวอีกว่า กระแสข่าวรอยร้าวระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น ในเวลาต่อมานายอรรถพลบัวพัฒน์หรือครูใหญ่กลุ่มขอนแก่นพอกันทีได้กล่าวปราศรัยตอนหนึ่งถึงปัญหาน้ำท่วมว่า ประยุทธ์เป็นนายกมา7 ปีจะ8 ปีแล้วมีเวลาวางแผนในการรับมือน้ำท่วมมากี่ปีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลือกตั้งเดือนกรกฎาคมตุลาคมจึงเข้ารับตำแหน่งตุลาคมน้ำท่วมยิ่งลักษณ์เข้ารับตำแหน่งพร้อมกับน้ำท่วมยังแก้ปัญหาได้ดีกว่าพลเอกประยุทธ์ที่มีตำแหน่งอำนาจมาแล้ว7 ปี พรรคก้าวล่วงคือพรรคที่ไม่รู้จักกาลเทศะรู้แต่ว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหนและจะทำอย่างไรให้เราชนะ คนที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวล่วงต้องรู้แล้วว่าเราสู้กับอะไรประเทศนี้ประชาชนต้องเป็นเจ้าของประเทศเป็นเจ้าของรัฐธรรมนูญ ณัฐวุฒิเย้ยประชาธิปัตย์โวยบิ๊กตู่ยึด4กรมเกษตรแค่ตลกคั่นเวลาทำเป็นฮึดฮัดดูไว้เอาฮาได้ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อแกนนำคนเสื้อแดงได้โพสต์วิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองโดยมีเนื้อหาระบุว่า พลันที่พลเอกประวิตรลั่นประกาศสิทธิ์ว่าไม่มีการปรับครม.ทำให้เรื่องซึ่งเป็นธรรมดาเมื่อเก้าอี้รัฐมนตรีว่างลงกลายเป็นเดิมพันการอยู่หรือไปของรัฐบาลปรับไม่ปรับเป็นเรื่องของคนชื่อประยุทธ์แต่เมื่อคนพูดกลายเป็นชื่อประวิตรจึงเท่ากับว่ายื่นคำขาดต่อคนชื่อประยุทธ์ว่าถ้ากล้าปรับก็ลองดูซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จะฟังเพราะตัวนายกเองก็มีโจทย์ทางการเมืองต้องแก้โดยเฉพาะการบริหารอำนาจในสถานการณ์สำคัญ แผนเคลื่อนพรรคใหม่จะเดินคล่องตัวกว่าถ้าปลัดชิงได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรี หมากนี้เท่ากับพลเอกประวิตรรุกฆาตทั้งทวง4หน่วยงานกระทรวงเกษตรคืนมาไว้ในมือเท่ากับร้อยเอกธรรมนัสยังมีอำนาจในทางปฏิบัติต่อหน่วยงานเดิมที่กำกับตอนเป็นรัฐมนตรีและขวางลำการปรับครม.ไม่ยอมเสียโควต้าพรรคให้นายก ถึงตรงนี้พลเอกประยุทธ์เล่นยากยิ่งนานยิ่งยากใครเพ้อหาการเสียสละเพื่อประเทศปฏิรูปก่อนเลือกตั้งการเมืองสะอาดของคนดีตื่นมาดูความจริงด้วยว่าคนพวกนี้ทำอะไรกันอยู่และบ้านเมืองพินาศไปแล้วขนาดไหน ส่วนประชาธิปัตย์ที่โวยวายเรื่องหน่วยงานโดนยึดฮึดฮัดถึงขั้นจะอยู่กันไม่ได้เป็นเรื่องตลกคั่นเวลาดูเอาฮากันไป ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ